กรดนิวคลีอิกเนี่ยนะคะมันมีอยู่2ชนิดนะคะ เราไปดูก่อนนะคะครูลืมบอกอธิบายไปตั้งเยอะเนี่ยวัตถุประสงค์ของการศึกษาเรื่องนี้นะคะสำหรับเรื่องของกรดนิวคลีอิกนะคะเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะอธิบายความหมายของกรดนิวคลีอิกได้ นะคะนอกจากนี้เนี่ยก็คือต้องการที่จะให้นักศึกษาบอกส่วนประกอบของโครงสร้างโมเลกุลของกรดนิวคลีอิกได้ นะคะแล้วก็จากนั้นก็คือบอกประเภทของกรดนิวคลีอิกได้ ว่ามันมีอยู่กี่ประเภทนะคะซึ่งเมื่อกี้ครูเกริ่นนำนะคะเอาไว้ว่ามีกี่ประเภทคะ2ประเภทนะคะแล้วก็อธิบายความแตกต่างระหว่าง2ประเภทของกรดนิวคลีอิกเนี้ยได้ว่ามันมีความต่างกันยังไงนอกจากนี้เนี่ยก็บอกประโยชน์ของการนำความรู้เกี่ยวกับ DNA และ RNA ที่เราได้ศึกษารู้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำให้วิวัฒนาการทางด้านการแพทย์ทางด้านต่างๆเนี่ยพัฒนาขึ้นยังไงนะคะก่อนอื่นเรามาดูว่ากรดนิวคลีอิกคืออะไรนะคะที่ครูอารัมภบทไปเยอะแยะอันนี้กรดนิวคลีอิกก็คืออะไรคะเป็นสารชีวโมเลกุลที่ทำหน้าที่ในการทำไมคะลูก ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากใครจากพ่อแม่มาสู่ใครคะ มาสู่ลูกนะคะนอกจากนี้นอกจากจะถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยก็คือควบคุมการเจริญเติบโต และกระบวนการต่างๆของสิ่งมีชีวิตซึ่งอยู่ภายในนิวเคลียสที่เมื่อกี้ครูบอก ทุกร่างกายประกอบด้วยเซลล์ใช่ไหมคะทุกเซลล์มีส่วนสำคัญตรงกลางคือนิวเคลียสใช่หรือไม่ใช่นะและในนั้นเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญคือกรดนิวคลีอิกนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าส่วนประกอบนะคะภายในกรดนิวคลีอิก จะมีส่วนประกอบอะไรบ้างในโมเลกุลของกรดนิวคลีอิกนะคะ โมเลกุลหนึ่งๆของกรดนิวคลีอิกเนี่ยนะคะจะมีส่วนประกอบด้วยกัน3ส่วนที่สำคัญที่หนูเห็นบนสไลด์นี้นะคะก็จะเห็นสีเหลืองๆสีเหลืองนี้เขาเรียกว่า phosphate group หมู่ฟอสเฟตโดยมีธาตุฟอสฟอรัสเป็นตัว ใจกลางสำคัญหัวใจเลยตรงนี้นะคะถัดมาคือน้ำตาลค่ะ sugar น้ำตาลที่มีโครงสร้างโมเลกุลเป็นรูปห้าเหลี่ยมนี้เราเรียกว่าน้ำตาลไรโบสหรือน้ำตาลดีออกซีไรโบสซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายว่าอ๋อสองอย่างดีออกซีไรโบสกับไรโบสต่างกันยังไงนะคะซึ่งมันอยู่ในโมเลกุลของชนิดกรดนิวคลีอิกที่ต่างกันตั้งใจฟังนะคะถัดมาค่ะก็คือส่วนประกอบสีเขียวนี้ ส่วนประกอบสีเขียวนี้นะคะเราเรียกว่า nitrogenous base นะคะในทุกโมเลกุลของกรดนิวคลีอิกจะต้องมีส่วนประกอบ 3 ส่วนนี้คือ phosphate group อะไรคะ น้ำตาลไรโบสหรือไม่ก็น้ำตาลดีออกซีไรโบสแล้วก็ส่วนที่ 3 คืออะไรคะ nitrogenous base เราเจาะลึกไปดูแต่ละอย่างกัน นะคะ หมู่ฟอสเฟตเมื่อกี้ที่ครูบอกธาตุที่สำคัญตรงกลางคืออะไรคะธาตุที่สำคัญตรงกลางคืออะไรคะลูก มะปรางธาตุตัวนี้คือธาตุอะไรลูกตรงกลาง ธาตุอะไรคะ ฟอสฟอรัสใช่แล้วฟอสฟอรัสนะคะเกาะกันเป็นหมู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่าหมู่ฟอสเฟตนะคะซึ่งมีองค์ประกอบประกอบไปด้วยธาตุฟอสฟอรัส1อะตอมแล้วก็มีออกซิเจนอีกกี่อะตอมคะ กี่อะตอมอยู่ตรงกลางอยู่รอบๆลูก4อะตอมอยู่รอบๆเราเรียกหมู่นี้ว่า phosphate group หรือหมู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่าหมู่ฟอสเฟต นะคะ ซึ่งตัวนี้ เราจะมี เดี๋ยวคุณครูหยิบออกมาให้ดูตัวอย่างนะคะ phosphate group ก็คือตัวนี้ค่ะนักเรียน หนูเห็นเม็ดกลมๆนี้ไหมลูก ตัว เห็นเม็ดกลมๆนี้ไหมคะ เม็ดกลมๆเหมือนยาพาราเซตามอลตัวนี้นะ เห็นไหมเห็นปะที่มันสลับกันกับห้าเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยคือ phosphate group ลูก ซึ่งมีองค์ประกอบก็คือฟอสฟอรัส1อะตอมออกซิเจนอีก4อะตอมถ้าเรามองจินตนาการว่านี้คล้ายๆกับบันไดเวียนนะคะ น้ำตาลเนี้ย phosphate group จะอยู่บริเวณ ราวบันไดเห็นไหมเห็นไหมคะ ตัวที่2ค่ะ ส่วนประกอบที่2คือน้ำตาลค่ะ ซึ่งครูบอกไว้แล้วว่ากรดนิวคลีอิก มีกี่ชนิดคะกี่ประเภทคะเมื่อกี้ที่บอกไว้2ประเภทประเภทแรกคือ DNA ค่ะ ประเภทที่2คือ RNA โมเดลนี้คือเป็นโมเดลของ DNA ค่ะนักเรียนโมเดลนี้นะคะ โมเดลนี้นะคะคือ DNA นะคะซึ่งในน้ำตาลโทษค่ะใน DNA และ RNA เนี่ยจะมีส่วนประกอบของน้ำตาลตัวเนี้ยนะคะ นี่ถ้าดูในโมเดลมันคืออะไรมันคือส่วนนี้ค่ะหนูเห็นห้าเหลี่ยมนี้ไหมลูก เห็นห้าเหลี่ยมนี้ไหมคะ บริเวณราวบันไดเนี่ยหนูจะเห็น โมเลกุลของน้ำตาลสลับกันกับหมู่ฟอสเฟตเห็นไหมคะ น้ำตาลตัวนี้นะห้าเหลี่ยมนี้น้ำตาลสลับฟอสเฟตน้ำตาลสลับฟอสเฟต ถ้ามันเป็นบันไดแบบราวคู่อย่างนี้นะคะราวคู่ มีราวบันไดสองข้าง มันคือน้ำตาลที่ชื่อว่าดีออกซีไรโบส ดีออกซีไรโบสนะคะก็คือ ตัวนี้สังเกตว่าเป็น วงแหวนรูปหกเหลี่ยมโดยที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบอยู่ 4 จุด อีก 1 จุดเป็นออกซิเจนเห็นไหมคะเราเรียกน้ำตาลตัวนี้ว่าดีออกซีไรโบส ซึ่งจะพบได้ใน DNA แต่สำหรับ RNA เราจะไม่พบน้ำตาลดีออกซีไรโบสต่างกันอยู่แค่นิดเดียวค่ะนักเรียน จุดต่างกันอยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียนสังเกต ดูเหมือนเล่นเกมภาพเหมือนนะว่ามันต่างกันยังไง นักเรียนเห็นอะไรต่างกันคะ จุดต่างอยู่ไหนลูก เป็นไงคะ จุดนี้ฝั่งนี้พบใน DNA เรียกดีออกซีไรโบส อันนี้พบใน RNA เรียกว่าไลโบสน้ำตาลดีออกซีไรโบสกับไลโบสต่างกันตรงไหนคะที่ครูวงสีแดงสี่เหลี่ยมสีแดงเอาไว้ต่างกันตรงไหนลูก
Yes.
ถ้าเป็นดีออกซีไรโบสจะเห็นตัวนี้เป็น H เห็นไหมคะแต่ถ้าเป็นไลโบสเฉยๆจะเป็นอะไรคะ
O
OH มีที่มาของชื่อ deox เห็นไหมคะ deox คือเอาอะไรออกไปคะ deox อ่ะคือเอาอะไรออกไปคะ เอา O ออกไปใช่แล้วเอาออกซิเจนออกไป deoxy นะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะพบว่าเป็นน้ำตาลที่อยู่ใน DNA นี่ค่ะน้ำตาลเนี้ยนะ deoxyribose และชื่อของ DNA เนี่ยนะคะ ก็คือมีชื่อเต็มๆว่าตั้งใจฟังให้ดีนะคะชื่อเต็มๆของมันก็คือ deoxy คือชื่อน้ำตาลใช่ไหม ribonucleic acid acid คือกรด ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ DNA มีชื่อเต็มๆว่า deoxyribonucleic แล้วก็ acid ส่วน RNA ก็มีชื่อย่อว่า RNA ถูกไหมคะส่วนชื่อเต็มชื่อว่า ribonucleic acid ตัดคำว่า deoxy ออก โอเคไหมคะ โอเคไหมคะอย่างนี้เข้าใจไหมลูก นี่คือส่วนของน้ำตาล ส่วนแรกฟอสเฟตเหมือนหรือต่าง ระหว่าง DNA กับ RNA
อ่า
ฮะ
เหมือนกัน
หมู่ฟอสเฟตไม่แตกต่างคือเหมือนกันแต่สำหรับ ตัวองค์ประกอบส่วนที่2คือน้ำตาล RNA กับ DNA ต่างไม่ต่าง
อ่า
ต่างตรงที่ถ้าเป็น DNA จะมี ดีออกซีไรโบสเห็นไหมคะ ไม่มีออกซิเจน มีไฮโดรเจนตัวเดียว แต่ถ้าเป็น RNA น้ำตาลชนิดนั้นคือน้ำตาล ไรโบส ซึ่งทำไมคะ ออกซิเจนมีอะไรคะ เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวจากดีออกซีไรโบส โอเคไหมคะ เราจะพบน้ำตาลชนิดนี้อยู่ใน RNA แต่พบน้ำตาลชนิดนี้อยู่ในอะไรคะ DNA โอเค ดีมาก ถัดมาค่ะ องค์ประกอบส่วนที่ 3 ค่ะ นักเรียนเห็นราวบันไดตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมลูก แต่ละขั้นมีราวบันได ราวบันได เห็นราวบันไดไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม มันจะมีอยู่ 2 จำพวกนะคะ 2 ประเภท กลุ่มนี้เราเรียกว่า nitrogenous base ค่ะ nitrogenous base นะคะ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มที่มันมี 2 วง เห็นไหม2 วง ก็คือสัญลักษณ์สีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยลูก กลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะก็คืออะดีนีนกับกวานีน ซึ่งจะมีอยู่กี่วงคะ โครงสร้างโมเลกุลมี 2 วง ถ้านักเรียนดูตรงนี้นักเรียนจะเห็นเลยค่ะ 2 วงอยู่ด้านไหนคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ ตัว G นี่ เนาะ อันนี้ก็เป็นตัว A อะดีนีน ตัวนี้กวานีน ตรงนี้อะไรคะ 2 วงอีกแล้ว กวานีน อะดีนีน กวานีน อะดีนีน เนี่ยเราจะพบแค่กวานีนกับอะดีนีนเท่านั้นที่เป็นรูป 2 วง นะคะ เบสอีกชนิดหนึ่งนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบวงเดียวค่ะ จะเป็นแบบวงเดียว นะ วงเดียวนี้เราเรียกว่าตัวแรกค่ะ คือไซโตซีน ตัว C ตัวย่อคือตัว C นะคะ ชนิดที่ 2 เรียกว่าไทมีนค่ะ ชนิดที่ 2 ไทมีน และชนิดที่ 3 ค่ะ คือยูราซิล นักเรียนสังเกตอย่างหนึ่งค่ะ เวลาที่เขาจะเข้าคู่กัน ดูนะ เบสเนี่ย มันจะเกาะกันเป็นราวบันไดใช่ไหมลูก มันจะเกาะกันเป็นราวบันไดเนาะ เอ้ยโทษ เกาะกันเป็นลูกบันได ลูกกระได ลูกกระได ลูกบันไดแต่ละขั้นเนี่ย มันจะต้องด้านหนึ่งหนึ่งวงแหวน อีกด้านหนึ่งเป็นแบบสองวงแหวน เห็นไหมด้านหนึ่งหนึ่งวงแหวน อีกด้านสองวงแหวน ด้านหนึ่งหนึ่งวงแหวน อีกด้านหนึ่งเท่าไหร่สองวงแหวน จับคู่กันอย่างนี้ตลอดไปเลย ตลอดแนวเลย โอเคไหมคะ นั่นก็หมายความว่า ในการจะเกาะเป็น ลูกบันไดหนึ่งลูกของใน DNA เนี่ย ชุดนี้หนึ่งชุดเนี่ยจะต้องมาเข้าคู่กับชุดนี้หนึ่งชุด ถูกไหมถูก ถูกนะคะ ตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย โดยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็น A นะคะ ต้องคู่ T เสมอ A คู่ T เสมอ และ G ต้องคู่ C เสมอใน DNA ใน DNA นะคะ ใน deoxyribonucleic acid A ต้องคู่ T เหมือนต่อจิ๊กซอว์ A ต้องจับคู่กับ T C ต้องจับคู่กับ G A จับคู่ T C จับคู่ G โอเคไหมคะ ส่วนอีกตัวที่เหลือล่ะ มีความหมายว่าอย่างไรตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ในไหน อยู่ในใครที่เหลือ ไอ้สี่ตัวนี้อยู่ใน DNA แล้วโดยที่ A จับคู่ T G จับคู่ C ต้องจับคู่แบบนี้ A คู่ T C คู่ G แล้วจึงจะเป็นรูปทรงอย่างนี้ แล้วก็มีกรดนิวคลีอิกหลายๆโมเลกุลเกาะกัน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 เยอะๆอย่างนี้ จึงกลายเป็นพอลีนิวคลีโอไทด์หรือเป็น DNA นั่นเอง นึกออกไหมคะ นึกออกเนาะ สี่ตัวนี้คือพบใน DNA ส่วนตัวนี้ค่ะ ใน RNA นะคะ เราจะพบเหมือนกันกับ DNA แหละ คือ 3 ตัวนี้ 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 คือ A G C แต่ไม่พบ T สิ่งที่จะพบคือพบ U uracil นะคะ และ U เนี่ยก็เกาะคู่กับ A เหมือน T เลยค่ะ เพราะนั้นคุณจะเจอ A คู่ U ในอะไรคะ AU เนี่ยจะคู่กันใน RNA นะคะ C คู่ G ใน RNA อ่ะ โอเคนะ โอเคนะ Nitrogenous base ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ 3 เป็นไงคะ แบ่งเป็นกี่ชนิด Nitrogenous base แบ่งเป็นกี่ชนิดคะลูก แบ่งเป็น 5 ชนิด 5 ชนิดนะ 5 ชนิดนั้น แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ 2 กลุ่มใหญ่นั้น กลุ่มใหญ่ที่ 1 คือมีกี่วงแหวน 2 วงแหวนได้แก่อะดีนีนและกวานีน กลุ่มที่ 2 กี่ชนิด 3 ชนิดมีกี่วงแหวน 1 วงแหวน 3 ชนิดนั้นได้แก่อะไรบ้าง ไซโทซีน ไทมีน และยูราซิล ซึ่ง 5 ชนิดนี้นะคะ 4 ใน 5 พบใน A DNA คือตัวนี้ค่ะ ใน DNA จะพบแค่ A G C T โอเคนะ แต่ใน DNA จะไม่พบยูราซิล ส่วนใน RNA เป็นไงคะ พบ 4 ตัวไหน A G C และ U โดยพบ T ไหมคะ พบไหม ไม่พบ T โอเคนะคะ ตรงนี้ทำความเข้าใจ เข้าใจแล้วไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเอ่ย ถัดมาค่ะ เรามาดูเวลารวมประกอบร่าง ที่ครูบอกว่าเป็นไงคะ แต่ละส่วนย่อยตรงนี้นะ ต้องมีอะไร หมู่ phosphate group น้ำตาล อะไรคะ เบส phosphate group น้ำตาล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  เบส ต่อกันอย่างนี้ จึงจะเรียกเป็นโพลีโพลิเมอร์ก็คือเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์ถ้าโมเลกุลเดี่ยวๆเราเรียกกรดนิวคลีอิก